ต้นไม้ต้นเนี้ยอยู่ตั้งแต่กำเนิดของ
อเมริกา
อเมริกาแค่นั้นแหละ ขอถ่ายอันนี้หน่อย
ป่าต้องห้าม Harry Potter
อี พี นี้เราอยู่ที่ california สหรัฐอเมริกานะครับ
สวยมาก
สวยจริง นี่ถ่ายรูปไม่หยุดเลย
อืม
เราจะพาทุกคนไปเที่ยวป่าที่มีต้นสนขนาดใหญ่ และมีอายุมากกว่าร้อยร้อยพันพันปี กับป่า Muir Wood National Monument
ถึงแล้วครับ Muir Woods
Muir Wood ถ้าใครมาซานฟรานอยากให้มานะ เป็นที่หนึ่งที่มินแบบชอบ ที่มันออกมาจากซานฟรานประมาณ
ชั่วโมงหนึ่ง สี่สิบนาที
ไม่ถึงสี่สิบนาที อืมจากจากบ้านเรานะ แต่บ้านคนอื่นอาจจะชั่วโมง ถ้าใครอยากได้แบบโล่งๆถ่ายได้ ให้แนะนำมาตอนเช้านะคะ เพราะว่าถ้ามาหลังเช้าไม่ได้ถ่ายอย่างนี้แน่นอน
อืม รอบเช้าสุดแปดโมงนะครับ ตื่นกันให้ได้นะ
อืม
ตอนนี้ดูตาผม ง่วงมาก
ไป
ไป
Yesterday, there was sun and there was rain. Beauty in the mundane.
อันนี้คืออะไรครับ
อ๋อ มันเขียนว่า อันนี้คือ redwood ใช่ไหม As this redwood began its life ก็คือหลังจากที่ต้นไม้อะมันกำเนิดขึ้น ข้ามไปมันก็มีเกิด revolution ภาษาไทยคืออะไรวะ revolution
การปฏิวัติ
เปลี่ยนมาเป็น สิบสาม colony into the United States of America ก็คือเอาง่ายๆเหมือนแบบต้นไม้ต้นเนี้ยอยู่ตั้งแต่กำเนิดของ
อเมริกา
อเมริกาแค่นั้นแหละที่เขาจะสื่อ
อ่า ให้ดูนะครับต้นไม้ต้นนี้
อืม ก็คือเก่ามากนะดูดิ ตอนนี้นะคะ แดดเริ่มลงแล้วดีใจมาก สวยมากทุกคนแบบมองไปทางไหนก็คือสวยมาก
สวยจริง นี่ถ่ายรูปไม่หยุดเลย
อืม โอเค ไปกันต่อเนาะ
มีอย่างหนึ่งระหว่างที่เราเดินนะครับ แล้วเราก็พยายามทำกันก็คือ มันจะมีใบ clover เขาเชื่อว่าถ้าเราเจอใบ clover สี่แฉกอะเราจะ super lucky
ใช่
ไม่ใช่ lucky นะ มันคือ super lucky เลยนะ
ใช่
ซึ่งเดินมาตั้งแต่เดินมาสักพักแล้ว ไม่เจอเลย
มันเจอยากมากทุกคนรอบที่แล้วมันมา มันก็หาเป็นชั่วโมงไม่มีเลยทุกคน
อืมใช่ มันหายากนะ
อืม
เราพยายามแบบเดินเดินแล้วก็มอง เจอใบ clover อีกแล้ว ก็เจอแล้วก็ไม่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 มีสักทีนะครับ
อืม
ซึ่งไอ้ใบ ซึ่งซึ่งมันมีตลอดทางนะ เราพยายามมองอะ
เป็นกิจกรรม
เอา
เป็นกิจกรรมเรียกว่าเป็นกิจกรรมสนุกสนุก
ใครมาก็อย่าลืมมาหานะ
อืม
สี่แฉกแล้วมันจะ super lucky อันนี้อีกอย่างหนึ่งนะ ที่ผมรู้สึกว่าชอบประทับใจมาก ระหว่างทางที่เราเดินนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีแบบ ต้นไม้ล้มตลอดทางนะเป็นวัฏจักรธรรมชาติอยู่แล้ว แทนที่เขาจะเลือกที่จะเอา ไอ้ต้นไม้พวกนี้ออกไป แบบเอาออกไปเลยอะนะ เขาตัด <laughs> เขาตัดแล้วก็ปล่อยให้มันทิ้งไว้อย่างเงี้ยให้มันเป็นวัฏจักรของมันทับถมกันไปเรื่อยๆ เลือกที่จะไม่เคลื่อนย้ายของมัน ผมว่าเท่ดี อันนี้เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ไม่แนะนำนะ จริงๆมันก็มีอยู่ทั่วโลกแหละ ตัวอย่างที่ไม่แนะนำเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ย การสลักชื่อลงไปในธรรมชาติอะไรเงี้ยไม่แนะนำเลยนะ ให้มันอยู่ของมันดีกว่า ไม่ดีเลย ไม่แนะนำนะครับ ไม่อยากให้ทำไม่อยากให้ไปเที่ยวที่ไหนแล้วก็ไปทำลายมันนะ ให้มันอยู่ของมันแหละ เราอยากจะสลักก็ไปสลักที่บ้าน <laughs> ไม่ต้องมาสลักบอกใคร ไม่ดีเลยนะครับ ไม่ชอบเลย มาเรามาอธิบายต้นไม้ที่นี่แบบคร่าวๆให้ฟังนะครับ มา
นะคะ คืออันแรกจะเป็น Coast Redwood กับอันที่สองจะเป็น Giant Sequoia มันไม่รู้มันออกเสียงถูกปะนะ แต่เดาว่าน่าจะ Sequoia
นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ อันซ้ายคือ Coast Redwood ใช่ไหม
ใช่
อันขวาคือ
Giant Sequoia
Giant Sequoia
ใช่
โอเค
ซึ่งจะ Coast Redwood จะสูงกว่า
อืม
เขาบอกว่า Coast Redwood are the tallest living thing on earth คือสิ่งที่มีชีวิตที่สูงที่สุด
สิ่งมีชีวิตเลยเหรอ
ใช่ tallest living thing on earth
โอ้
ก็ plant ก็ถือว่าเป็น
สิ่งมีชีวิต
สิ่งมีชีวิต ซึ่งเขาสูงมาก เขาสูง สามร้อยเจ็ดสิบเก้า ฟีต
อ่ะ ไปคำนวณกันนะครับ
อืม
<laughs> ว่ามันสูงเท่ากับกี่เมตร
ใช่
อายุ
อายุ สองพัน ปี
อืม
แต่อีกอันนึงก็คืออายุ สามพันสองร้อยปี
อีกอันหนึ่งคือ Giant Sequoia
ใช่
อ่า ความสูงประมาณ สามร้อยสิบเอ็ด ฟีต
ใช่
แล้วก็อายุประมาณ
ซึ่ง
อายุประมาณ สามพันสองร้อย ปี ซึ่งแก่กว่า
ใช่
เออ โห สามพันสองร้อย ปีนี่
ซึ่ง redwood อ่ะจะอยู่บริเวณแถบนี้ สีเขียวๆ
ไหน
นี่สีเขียว เห็นไหม redwood จะอยู่แค่แถบนี้
ก็คือ ก็คือแถบที่เราเทรลอยู่
แถบที่เราอยู่ trail อยู่ แล้วก็
ใช่
sequoia จะมีแถบนี้ด้วย ซึ่งก็คือแถบ
อืม
โยซิเมติ
อ๋อ นี่คือ นี่คือ california เหรอ
ใช่ นี่คือ california
อ๋อ ผมนึกว่าหมายถึงสถานที่ตรงนี้ที่เราอยู่
ไม่ไม่ไม่
อ๋อ โอเค
นี่คือ california
แถวเนี้ยที่เราเห็นส่วนใหญ่มันจะเป็น Coast Redwood เนาะ เท่าที่เราเดินเดินเนี่ยมันเป็น Coast Redwood ซะส่วนใหญ่
ใช่ แต่อันที่อยู่เนี่ย อันที่อยู่ตรงกลางส่วนใหญ่อะ รอบๆส่วนเหมือนจะเป็น Giant Sequoia ส่วนตรงกลางสูงๆมองขึ้นไปอ่ะ จะเป็น Coast Redwood
อ่
อืม อันให้เขาบอกว่าให้สังเกตจากข้างล่างขึ้นมาข้างบน ถ้า Giant Sequoia จะมีความหนาความ diameter กว้างกว่า
Diameter คืออะไร ฐาน
รอบวง
เส้นรอบวงอ่ะ
เส้นรอบวง ก็คือ diameter ของ Giant Sequoia นี่อยู่ประมาณแบบ สี่สิบ feet
โอ้
รอบวงนะ
ก็คือต้นใหญ่
แต่ว่า Coast Redwood จะอยู่แค่ ยี่สิบสอง feet
อ่ะก็คือลำต้นจะเล็กเรียวกว่าแต่ว่าสูงกว่า
ใช่ ซึ่งใน Muir Woods อะจริงๆมีสูงมากกว่า อาจจะไม่สูงเท่า สามร้อยเจ็ดสิบเก้า แต่สูงมากกว่าเลย สองร้อยห้าสิบแปด feet ขึ้นไป ซึ่งสูงประมาณ ยี่สิบสาม ชั้น
ตึกยี่สิบสามชั้น
ยี่สิบสามชั้นน่ะ
อืมสูงสูงสูงมากเลยนะ
สูงมาก อืม ก็เลยมันก็เลยเป็นเหตุผลที่เรามองขึ้นไปก็ไม่หมดไม่สิ้นสักทีเขาก็บอกอีกว่า redwood พวกเนี้ยมันจะโตในอากาศประมาณนี้ ก็จะคือไม่ร้อนมากไม่เย็นมาก มี fog fog ก็คือไอหมอก
หมอก
ต้องมีหมอก ก็จะโตอยู่กับหมอก ซึ่งก็จะเป็นเหตุผลว่าทำไมที่นี่ถึงมี redwood เยอะ
เรดวูด
อืม ในทางกลับกันอ่ะ เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงไว้ทุกคน โลกมันร้อนขึ้น ในอนาคตเขาก็คาดเดาว่าอาจจะไม่มีหรือเปล่า
มัน
หรืออาจจะเป็นยังไงต่อไปก็ยังไม่รู้ต้องไปดูกัน
อืม
สิ่งที่สำคัญกับ redwood อันหนึ่งก็คือไฟ
ไฟป่า
ใช่ ทุกคนอาจจะคิดว่าไฟป่าไม่สำคัญ ตอนแรกมีคนเถียงถกเถียงกันให้อย่าให้ไฟมันไหม้ แต่สรุปแล้วอะไฟมันช่วยให้ redwood โตนะทุกคน เขาบอกว่า
ฮะ จริงเหรอ
ใช่ เขาบอกว่าไฟอะสำคัญกับ redwood เพราะว่าถ้าสมมติเราปล่อยให้มันโตไป มันจะมีแบคทีเรีย มี fungi ที่ไปฆ่าพวกอ่าเมล็ดที่จะทำให้มันเติบโต คือมันจะแบบเหมือนเพาะ
อ่า
เม็ดออกมาให้มันกระจายไปทั่วโตขึ้นต่อ แต่ไฟเนี่ยคือ redwood อะด้วยความที่มันหนามาก มันไหม้ไม่ถึง
อ่า ไม่ตาย
มันก็ไหม้แค่ส่วนนอกที่เป็น
อ่าผิวหนัง
fungi ที่เป็นแบคทีเรียทำให้ไอ้พวกนั้นออกไป แต่ถ้าไฟมันเผามันแรงมาก มันก็สามารถไหม้มันได้ทั้งหมด แต่ส่วนใหญ่ มันก็มีประโยชน์ มันก็เหมือนเป็นวงจรชีวิตของมันเว้ย
ไซเคิลของมัน อ่า ใครมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ
อะไรผิดพลาดก็ขอโทษด้วยนะคะ นี่คือแปลแบบ
ใช่ เพราะว่าเราอ่านจากโบรชัวร์ที่เขาแจก
ใช่ แปลแบบ
แล้วก็แปลสดๆเลย
เร็วๆ <laughs> ไม่ได้ทำ research ไม่ได้ทำการบ้านอะไรเลย ใครมาก็มาได้นะทุกคน trail มันจะประมาณนี้ มันประมาณชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งเองสบาย
โดยประมาณ โดยประมาณ ใช่
อืม
ไป ไปกันต่อ อันนี้เจ๋งนะ มันเป็นเหมือนว่าวันนี้ ถ้าเรามาเที่ยวแล้วเราเจอนกแบบไหนบ้างก็ให้มาลงบันทึกไว้ เดี๋ยวผมให้ดูกระดาน เหมือนถ้าเราไปเจอที่ไหนบ้างก็แค่มาลงบันทึกไว้นะครับ ว่าวันนี้เราเจออะไรบ้าง เจ๋งดี
เป็นหุ่น
ว่า
ใบของอีตัว redwood เนี่ย
อืม
มันจะมีแบบข้างบนข้างล่าง
ไม่เหมือนกันเหรอ
ข้างล่างไม่เหมือนกันเลย
อ่า
คือเหมือนแบบข้างบนเนี่ย มันจะแบบ มันจะเป็นอย่างเงี้ย เออ เป็นอย่างเงี้ย เพราะว่าสาเหตุคือมันจะรับความชื้นจากหมอก
อ่า
เอาไว้รับความชื้นจากหมอก แต่อีกอันที่เป็นข้างล่างข้างล่างหน่อยมันจะแบบแบนๆกว้างๆ
มีเดียมหน่อย
คืออันนั้นอะเอาไว้รับแดด
อ่า
กลางรับแดด
แล้วข้างล่างอ่ะ
ข้างล่างก็คล้ายๆกับอันนี้ แต่ผสมผสมกัน
อ่า
อืม
เจ๋งว่ะ
ในต้นเดียวมีใบไม้ไม่เหมือนกัน
อ่า ทำหน้าที่ไม่เหมือนกัน ก็เหมือนกับมนุษย์ไง ข้างบนก็มีปากเอาไปกินข้าวเออ
อืม ใช่ใช่ เท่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 
ใช่ เป็นไงทุกคนสนุกไหมครับกับตอนนี้เราพามาเที่ยวที่ Muir Woods นะครับ National Park ที่ san francisco california ประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือใครมีอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันนะครับ ว่ามีอะไรเพิ่มเติม information เพิ่มเติมจะได้มาแลกเปลี่ยนกันได้ ผมก็อยากรู้นะ เพราะว่าผมรู้เท่าที่ผมรู้ก็คือจากโบชัวที่เข้ามาเท่านั้นเลยจริงๆ เนาะ
อืม
อืม ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย Have a nice day ครับ
สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ไม่รู้พี่อมยิ้มจะเอาลงไหม แต่ว่าตอนนี้เราขึ้นมาจาก Muir Woods นะคะ ก็คือเป็นจุดที่เรียกว่า Trojan Point ก็คือมันจะเห็นเป็นแบบเมฆแบบใกล้ๆหมอกใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ย เห็นเมฆแบบสูงๆ มันก็จะสวยมาก แต่ก็ถ้ามาใน summer ก็จะร้อนหน่อย แต่ก็ไม่ได้ร้อนมาก วันนี้ก็ถ่ายรูปไม่หยุดเลยนะคะ เพราะว่าจุดนี้สวยจริง
ใช่ สวย
สวยไหม
สวยแบบหาที่ที่อื่นยาก
อืม